สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rov นะครับทุกคน ก็จะเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่า Aoi ออฟเลนนะครับหรือ Aoi ของเรานะครับฝั่งเราก็จะมีเพนป่าแล้วก็ roam เป็นลัมเบอร์ carry ไวโอแล้วก็ mage เป็นซาต้านะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีอิลูเมียฟอเรนเทลซิปแล้วก็ผมเจอ offlane ฝั่งนั้นก็คือริกเตอร์นะครับทุกคน อ่ามาดูซิว่าผมเนี่ยจะสู้ริกเตอร์ได้ไหมนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะผมก็จะเอา ไอ้ spell มาเป็น execute นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
โอเคมา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
คือ ผมจะอัพเป็น skill หนึ่งก่อนนะครับ ผมจะอัพเป็น skill หนึ่งนะครับเวลาตีมันจะได้ cooldown ด้วยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคผมเดินไป จึบจึบ ผมจะช่วยเพื่อนตี buff ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
เพราะว่าถ้าผมไปเล่นกับ ผมไปเล่นกับริกเตอร์ก่อนยังไงผมน่าจะเสียเปรียบนะเพราะมันเล่นในพุ่ม อันนี้ตามที่ผมคิดเอานะครับ มาตีเข้าไปปั๊บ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 ตีไปสองทีเราตีให้ได้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ออกมานะครับผมพยายามอย่าไปแย่งอ่า
ไม่ว่ายังไง
แย่งตังจากป่านะครับ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
พยายามเนาะ พยายามออกมาให้ได้อะประมาณเลือดเหลือสองร้อยเราเอ้ยสองพันเราก็ออกมาแล้ว ประมาณนั้น อืม ริกเตอร์เวลสองก่อนเรานะครับ เพราะว่ามันเข้าเลนก่อนเราเนาะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
เชิบ เชิบเอาดีเอาละเอาละเข้ามาดิเข้ามาดิเอาเหรอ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 พอก่อนพอก่อนแค่นี้ก่อนนะ มาอีกบอกเลยว่าตายแน่ โอเคผมเดี๋ยวเตรียมหมุนเตรียมหมุน เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวถอยมาก่อนนี่อ่ะมันเป็น step มันเป็น step นี่อ่ะนี่อ่ะโดนโดนตายตายบอกเลยว่าตายเรียบร้อย
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
ฮ่า มันพยายามจะเดินเข้ามาเรากับเดินถอยออกไปก่อนนะมันจะได้งัดไม่โดนนะครับเฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวโดนรำ
ฉีกให้เป็นชิ้น
เฮ้ยเวลสี่เหรอไอ้ฟอร์เรน
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไวเกิน ปึ๊บโดดชุบนี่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 ไงนี่ไงล่ะเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหมเอาอีกปะล่ะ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 ฮือฮือเกือบเกือบ แม่ skill เราหมดก่อนนะไม่งั้นตายถ้ามี X เอ่อ execute นะไม่งั้นตายแล้ว
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เฮ้ยบนบนบนหน้าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปบนนะครับ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
เข้าหลังเข้าหลัง มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วขอโหนหน่อยโหนโหนโหนเฮ้ย
กรงเล็บมังกร
โอ้โหไม่ถึงฟอร์เรนอุ้ยไม่ได้สักตัวเฮ้ยได้แล้วฟอร์เรนหนึ่งตัว ต่อต่ออิลูเมียอิลูเมียเฮ้ยลบลบโอ้โหไอเทลแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งไปนู่น
แกเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ไม่งั้นบอกเลยได้บวกกันแน่ เคหมุนหนึ่งที เฮ้ยเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วโอ้ยโอ้โห
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
มันดันมางัดหน้าซะได้ดีเลยวะแต่เราตีโดนพอดีนะ เฮ้ย ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนซาต้าไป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 หมุนหนึ่งที่โดนเต็มๆบอกเลยงานนี้ต้องตายหนึ่งตัวต้องตายต้องตายต้องตายตัวไหมมันอยู่ในป้อมเอาไม่ได้ละถอยก่อน
ฉีกให้เป็น
ฟอร์เรนโดนเราสองแล้วนะ บอกเลยว่าเกิดอย่าเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย ยังไงก็ไม่โดน มาได้ยังไงลิกเตอร์ เก็บเลือดไปหนึ่งที
จิเหรอเจ้า
รอผม อย่าออกนอกป้อมเยอะนะเดี๋ยวเราจะแพ้ เอสเอสนี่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 แม่น่าเสียดาย ว่าจะตีเมดมาซะหน่อย แต่มันเดินไปไกลนะระวังตัวระวังตัวเก่ง เฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์เอาเหรอเอาเหรอเพื่อนเอาเหรอเพื่อนเอาเหรอเอาเหรอเอาอีกเหรอมาดิมาดิเอาอีกก็มาดิโอ้โห นึกว่าจะเอาอีก เราไม่ไปนะครับเราจะเคลียร์กลางนะครับ เราปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะ เผื่อมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะครับเราจะได้เข้ากลางได้นะครับ โอเคผมได้กลางนะเนี่ยอย่างเงี้ยผมได้กลางนะ บอกเลยนะครับผมได้กลาง หมุนไปแมวแมวแมว เออเออปึ๊บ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 ได้กลางครับผม ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้โอเคได้คนด้วยหรือเปล่าได้คนด้วยหรือเปล่ายังไงยังไงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าแม่ ไปไวไปไว จะไปเอาเมด <coughs> ผมจะไปเอาเมดมันสักหน่อยนะครับ เฮ้ยลิกเตอร์มาไงวะเนี่ยโหมาอยู่แอบตรงนี้ ไอเวนออกมาก่อนนะผมไปเคลียร์คลิป ซาต้าเข้าไปแบบนี้น่าจะตายนะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้น
เฮ้ยอีเทลอีเทลไม่ได้ไม่ได้โอ้โหมาเยอะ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 เพื่อนถอยถอยซาต้าน่าจะรอดนะน่าจะรอดนะเฮ้ยถอยดิซาต้า ตายบอกเลยนะฟอร์เรนเข้าไปดักแล้วผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับมันอยู่สามตัว
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
เรียบร้อยครับผม ซาต้ามันไม่ยอมกลับอ่ะมันไปยึกยือตรงนั้นอ่ะ
มังกรฟาดฟัน
เฮ้ยโอ้โหขนาดจะแบบ ไอเนี่ยกด skill หนึ่งหลบยังจะพ่นโดนอีกไอเวน เตรียมหมุนนะผมเตรียมหมุนเตรียมหมุนหมุนไปกระโดดซับหน้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ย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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถ้ามีซาต้านะบอกเลยว่าแตกแน่ไอ้พวกเมื่อกี้ไอ้ ปึ๊บโอ้โหกลางดงกลางดงปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาออกมา
ยับไปซะ
เออ ออกไปอีกชึบ เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ปึ๊บ แม่มันก็เยอะเหมือนกันอ่ะ โอเคครับผมออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน เฮ้ยเด้งเด้งก็เด้งดีนะแต่ว่ามันมีล้างว่ะผมรอเข้าเทลนะผมรอเข้าเทลผมรอเข้าเทล
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ผมรอเข้าเทลนะ ยังไงแน่หลุดแล้วหลุดแล้วเอ้ยปาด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 โดนโดนโดนโอเคผมตายตาย ออกมาเป็นไงล่ะ อืมเป็นอย่างไร โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอาเอเมดมันนะครับ โอ้โหมันกด ulti แล้ว แหม่น่าเสียดาย ถ้ามันยังไม่กด ulti ผมเข้าแล้วเมื่อกี้ อืม เชื่อผมมาเอาป้อมมาดีกว่า เอ้ยโอ้โทษทีเพื่อนเราตีแรงไปหน่อยว่าจะให้เก็บเลือดก่อน
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้ได้ปะวะ ดิกเตอร์มาด้วย เข้าไปขวนหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บสองทีสามทีแล้วก็ออกออกออกโอเคออกมาก่อนครับไม่งั้นตาย เมื่อกี้เราอยู่ในวงล้อมากเกินไปนะครับ เขี่ยล่างเขี่ยล่าง เฮ้ย ปาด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 เอาให้ ปาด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  โอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเร็วเร็วเร็วเข้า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 ปึ๊บเข้าไปครับผมเข้าไปฟาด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  ออกมาครับผมนี่เราทำให้เพื่อนนะครับเราเข้าไปเปิดให้เพื่อนเนาะ ให้เพื่อนได้คิวนะครับ สิบสิบสิบเฮ้ยเอาสิบเอาสิบมามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่เดียวอยู่เดียวอยู่เดียว เฮ้ยปึ๊บปึ๊บเอ้ยเทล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 ออกมาออกมาออกมามาปึ๊บเอ้ยมันจะตายแล้วว่ะเอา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 เฮ้ยเยอะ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 โอ้ยตายตายตาย โอเคครับผมได้มาตัวหนึ่งแม่ จะเข้า จะเข้าก็ไม่เข้าเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าฟอร์เรนเหรอฟอร์เรนเหรอตายเรียบร้อยผมโดนโดนอีโรเมียตายนี่อ่ะมาดิไอซิปซิปอยู่คนเดียวเหรอเอาดิไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน ต่อต่อต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ เข้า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 เอาเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาสุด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  เฮ้ยตีเข้าไปโอ้โห เฮ้ยได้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 เอาเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ skill ผมไม่พร้อมนะครับ เมื่อกี้ไม่น่าหมุนเลยอ่ะเพื่อนตายเลยไอไบโออ่ะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ผมกล้าเล่นอยู่นะผมกล้าเล่นอยู่นะ นี่อ่ะเขาดีเขาดีเอาเดี๋ยวเอาดิเอาดิ เลือดน้อยกว่าแต่กล้ากว่าเอาดิ เนี่ยตีเข้าไป ได้ป้อมครับผมได้ป้อมกลางได้ป้อมกลาง โอเคผม น่าจะมาเอา dark นะไอเพน
มังกรฟาด
เนี่ยมันเหมาะเอา dark มากเลยอะ แต่มันไม่เอาอ่ะ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บทอะไรไม่รู้เรื่อง
เราต้องมีเพนอยู่ด้วยนะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เฮ้ยเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเราขอเคลียร์กลางก่อนนะเดี๋ยวเราไป โอเคมาแล้วมาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว รอเข้านะผมผมรอเข้าหลังนะ เอานะเอานะเอานะเฮ้ยเมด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 รุดเมดรุดโดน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 ตายตายตาย
ยับไป
ตายแน่ตายแน่เมดตายเมดตายเที่ยวมาออกมาเฮ้ยเฮ้ยฟอเรนเอ้ยอย่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยโอ้ย เกือบเกือบ อุตส่าห์ไปล้วงเมดมานะได้หนึ่งหนึ่งนะครับผมฝั่งฝั่งเราซาต้าก็ตายเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าล้วงให้เพื่อน ถ้าเมื่อกี้เราเห็นไอเทลก่อนนะเราเข้าไอเทลนะบอกเลย เพราะยังไงมันก็ยิงแรงกว่าเนาะ เฮ้ยฟอเรนฟอเรนล่วงเหรอฟอเรนล่วงเหรอฟอเรนล่วงเหรอ ฟอเรนมั่วเหรอฟอเรนมั่วเหรอ ได้ผมได้อยู่ได้อยู่ฟอเรนมันดูห้าวๆนะมันชอบมาคนเดียว อีเทลอีเทลอีเทล
กรงเล็บ
หมุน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  เอ้ยสามตัวเลยเหรอเฮ้ยถอยมาก่อนไม่ได้ไม่ได้เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไปไม่ตายไม่ตายรอดอยู่รอดอยู่ โอเคตีไป อืมอืมอืมคนควรคนควร กรงเล็บแมว
คนอ่อนแอเท่านั้น
เทลอีเทลอีเทลไม่รู้เห็นยังเห็นหรือยังไม่รู้กระโดดโอ้โหมัน flick เลยอะ flick หลบเลยอะ <laughs> กลัวจัดกลัวจัด ขนาด flick เลย มันคุม dark อยู่นะครับผมก็รอเข้า dark เหมือนกันนะ เฮ้ยเพนมา dark เพื่อนเพนเพน เพนไม่มา dark วะ มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์กลางก่อนนะครับ
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
มันไปบนน่ะ โอเคตีไปครับให้เหลือหนึ่ง stack เอาไว้นะครับ มันเอาหรือยังน่าจะเอาแล้วนะ ผมรอเข้าครับผมรอเข้า
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บ
เฮ้ยอีเทลอีเทลโอ้ตาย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 เฮ้ยมีเกาะเกิดมีเกาะเกิด เอามันต่อดิเอ้ยออกมาก่อน เราจะตายหาแล้วออกมาก่อนเฮ้ยฟอร์เรนมันจะเอาอีกแล้วเหรอเพื่อน เฮ้ยเพนเข้าเพนเข้าเพนเข้าเราจะเอาเทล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  โอ้มันไปนู่นแล้วไปไกลเกิน มาเพื่อน เราขอเคลียร์ล่างก่อนนะ เราไปช่วยเอา dark เราเคลียร์ล่างก่อน ไอเพนมันชอบเล่นอย่างนั้นวะ ดูดิตายแน่เรียบร้อยเพราะเมื่อกี้มันไม่เท่เลยเพื่อน เฮ้ยมันเอามันเอาเอาได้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 มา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 เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเข้าเข้าเข้าตายเรียบร้อยสวยเพื่อนสวย เนี่ยเดินมาเดี่ยวๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โดนรุมก็อย่าร้องนะถ้าเดินมาคนเดียวอ่ะ
มังกรฟาดฟัน
เราน่าจะได้ป้อมนี้อยู่นะครับ เฮ้ย แม่เสียเลย เอาเพื่อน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 เอาเอาเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงตาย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 ออกออกออกได้ออกได้โอ้โหเอ้ย ออกได้แป๊บเดียวตายห่าเลย ฮึบโหนเข้าไปโดนเนี่ยเนี่ยว่าแล้วมันต้องอยู่บ้าฟ้าปึ๊บปึ๊บออกมาก่อนปึ๊บออกมาก่อนอย่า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 เอ้ย เฮ้ยเราเล่นกับฟอร์เรนไม่ได้ป่ะมันตีแรงกว่าเฮ้ยไวโอไวโอโอ้โห ไวโอเข้ามารับเคราะห์แทนเรานะครับเฮ้ย เกือบรอดแล้วไวโอ ไม่น่าเลยมันวิ่งก่อนแท้งมันวิ่งนำแท้งมันก็ตายอะ ถ้าเลือดเหลือน้อยไม่ว่านะ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยไอ้ ล่างล่างล่าง ล่างหน้าได้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปล่างนะ อึ๊บอึ๊บเฮ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วปิดปิดได้ปิดได้ปิดได้เพื่อนปิดได้ปิดได้มามามา โจมตีโจมตีโจมตี เอานะเอานะหมุนแล้วเฮ้ยลิกเตอร์แม่เกือบเกือบไอ้ลิกเตอร์โผล่หน้ามาพอดีนะไม่งั้นผมตายนะ
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
มันงัดผมได้นะเมื่อกี้ เฮ้ยมันจะป้อมอ่ะเฮ้ย มาเอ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 าเพื่อนเอาเพื่อนเอาเอาเพื่อนเอาเพื่อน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 
อยากไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ออกออกออก เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เวน ได้เทลว่าเมื่อกี้ ไม่ได้เหรอ โอ้โห เคลียร์ผมเคลียร์คลิปแค่นี้ เฮ้ยเทลตายอยู่เทลตายอยู่ เพลเราก็ตายเหมือนกัน
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
อืม สกอร์เราก็สิบนะครับผม ค่าสิบตายสามแล้วก็ช่วยเหลือสี่ ก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ฟึบโอเคเอาไปตรงนี้ เคลียร์บนดีกว่านะครับ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เราไปเคลียร์บนดีกว่า ทำ wave ให้เพื่อนนะ อืม
มังกรฟาดฟัน
มังกรฟาดฟัน เพื่อนน่าจะเล่นได้นะครับตรง dark
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ข้างล่าง เอ่อ อิลูเมียอยู่บนนะ ผมกลัวโดนดักเหมือนกันนะเนี่ย dark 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 เออ dark dark ไป dark หน่อยเพื่อน ผมจะเคลียร์บนนะครับ ถ้าเกิดทีมอ่าถ้าเกิดทีมพลาดขึ้นมานะครับเราจะได้เล่นได้เนาะ
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ผมจะเคลียร์เลนไว้ก่อน เฮ้ยเพื่อนเข้ากลางแล้วเพื่อนเข้ากลางแล้ว เอาไงอ่ะ
แค่
อือหือตายสองแล้วป่ะ ไวโอยิงฟรีแน่เลย ชนะเลยป่ะเนี่ย โอเคผมน่าจะชนะเลยนะ ผมไม่ต้องไปก็ได้นะครับ
มังกรฟาดฟัน
ดูเดค่าสามแล้ว ค่าสี่แล้วด้วย โอ้โห ชนะแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยขอออกกล้องหน่อยเพื่อน ขอออกกล้องหน่อย โอ้โห ได้ออกกล้องนิดนึงครับผม โอเคครับผม ถ้าใครที่ดูแล้วสนุกนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปที่สนุกสนุกต่อไปนะครับผม ไปแล้วผม บ๊ายบายครับ เอ้ย เราได้อันดับที่เท่าไหร่ดูก่อน โอเคผม เราได้อันดับสามนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นลัมเบอร์นะครับผม support เนาะ ไปแล้วผม บ๊ายบาย